จะชนะให้ได้ โดยไม่สนวิธีการ จะรวยให้ได้ โดยไม่สนที่มาที่ไป จะทำให้ได้ โดยไม่สนผิดชอบชั่วดี ศักดิ์ศรีของคนอยู่ที่ความเป็นคนมีคุณค่า ไม่ใช่สักแต่ว่าให้ได้มาซึ่งความสำเร็จ ขอบคุณสำหรับ คำคมท่านอาจารย์จตุพล ชมพูนิชนะคะ คลิปแรนดอมวันนี้เราก็จะมาดูพลังงานของคุณว่า คุณทำอะไร แล้วศัตรูต้องอึ้งทึ่ง ล่าถอยยอมแพ้หันหลังให้กับคุณนะคุณต้องทำอะไร สมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์นะคะตรวจสอบพลังงานของคุณที่โดดเด่นณวันนี้เวลานี้ลัคนาราศีที่มาเจอกันวันคลิปนี้นะคะเป็นเลโอ ราศีสิงห์ธาตุไฟอควาเรียสราศีกุมธาตุลม Saturn เกิดวันเสาร์ธาตุไฟมูนราศีมีนราศีกรกฎมาราศีเมษราศีพิจิกแคปิคอนราศีมังกรธาตุดินนะคะพลูโตธาตุลมมิถุนกุม water ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกตัวเลขวันเกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและศัตรูของคุณนะมี57 11 10 19 22 14และ24นะคะ ขออนุญาตปรับดนตรีแป๊บหนึ่งนะคะ ส่วนไพ่พรหมยานนะที่เราจับได้พลังงานของคุณ นะคะ ก็จะโดดเด่น คือพลังงานของคงเบ้ง ผู้อย่างรู้ดินฟ้า พญาราชสีห์นะคะอำนาจวาสนาบารมี และพระเพลิงนะคะ ราศีมังกรราศีสิงห์ ราศีเมษ ราศี ธาตุไฟนะคะโดดเด่นเป็นพิเศษ พลังงานของขงเบ้งอาจจะเป็นลักษณะของตัวของคุณ ซึ่งมีพละกำลังอำนาจเต็มเปี่ยมไปด้วยความทะเยอทะยาน กล้าหาญเด็ดเดี่ยว สามารถที่จะทำการสิ่งต่างๆได้ดังใจปรารถนา ซึ่งตัวของคุณเนี่ยอาจจะมีการเริ่มต้นศึกษาแล้วก็เรียนรู้วิชาการต่างๆทั้งทางโลกและก็ทางธรรมนะคะซึ่งระยะเวลา นะที่มีการศึกษาเนี่ยสั่งสมความรู้มาก็เป็นเวลานานพอสมควรที่จะสามารถ ที่จะนะคะมีระบบระเบียบแบบแผนในการทำความเข้าใจบรรลุ ถึง วุฒิภาวะสติปัญญาวิชาความรู้เล่าเรียนมาสามารถที่จะใช้ความรู้ต่างๆและความสุขุมความรอบคอบอย่างมีประสิทธิภาพผลักดันให้ตัวเองประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับ ต่อบุคคลอื่นได้เป็นอย่างดีนะคะก็จะหมายถึงตัวของคุณเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่มีปัญญานะคะเป็นคนขี้สงสัยไม่ค่อยไว้วางใจใครง่ายๆค้นคว้าศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองและเป็นที่ยอมรับนะคะใช้เหตุและผลในการตัดสินใจนี่คือพลังงานของคุณ และพลังงานของพญาราชสีห์นะคะ พลังงานของพญาราชสีห์ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง เป็นบุคคลที่มีความเชื่อมั่น นะคะมีความเก่งกาจมีความสามารถกล้าหาญ กล้าได้กล้าเสียใจนักเลงนะคะมีความกล้าหาญโดดเด่นเป็นพิเศษน่าเกรงขาม จะเป็นผู้ที่สามารถที่จะประสบความสำเร็จ บรรลุเป้าหมายนะในสิ่งที่ปรารถนาแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคได้อย่างไม่ย่อท้อ เมื่อเกิดปัญหาที่เกิดขึ้นนะจะเป็นผู้ที่มีความทะเยอทะยาน ประสบความสำเร็จโดยความมุ่งหวังตั้งใจ นะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบเสี่ยงในเรื่องของการที่อาจจะ ทำให้เกิดความผิดพลาด ควรที่จะมีสติ นะแล้วก็มีจิตใจที่เข้มแข็ง นะเผชิญหน้าแล้วก็เชื่อมั่นศรัทธาในอุดมการณ์ของตัวเองเป้าหมายในตัวเองนะนี่คือพลังงานของคุณนะคะ และ ไพ่พระเพลิง คุณจะเจออุปสรรค นะคะเจอความเดือดเนื้อร้อนใจเจอความขัดแย้งนะการทะเลาะวิวาททำให้เกิดความทุกข์ แต่ถ้าหากคุณมีสติมีปัญญานะสุขุมรอบคอบ ก็จะสามารถที่จะผ่านปัญหาได้ สามารถจะพิจารณาแก้ไข นะด้วยปัญญาที่สุขุมเยือกเย็นได้นะคะจะอึดอัด ในที่ทำงานบรรยากาศในองค์กรสถานที่ทำงานเพื่อนร่วมงานเกิดความตึงเครียด นะกดดัน ในการทำมาหากินในการสร้างรายได้ นะคะอาจจะในเรื่องของ มีปัญหาในเรื่องการเงินการร้อนเงินรายได้ชักหน้าไม่ถึงหลังก็ต้อง รู้จักระมัดระวังในการจับจ่ายใช้สอยนะนี่คือไพ่ออกมาเตือนนี่คือพลังงานของคุณ ที่โดดเด่นมากๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวของคุณเนี่ย เป็นคนแบบไหนนะคะในสายตาของคนอื่น ที่เพื่อนๆสังคมนะคะเขามองมาณตอนนี้เวลานี้ พลังงานที่โดดเด่นตัวของคุณนะคุณสมบัติของคุณความรู้ความสามารถความเก่งความฉลาดนะคะของตัวของคุณ เป็นอย่างไรสายตาของคนทั่วไป คนส่วนใหญ่ที่มองมานะคะ Ace of Wands นะคะ เป็นคนที่กำลังที่จะ เริ่มต้นหรือว่าไปเริ่มต้นนะทำสิ่งใหม่ หรือว่าอาจจะมีการนะคะใช้ความรู้ความสามารถพิเศษเฉพาะด้านในการไปสร้างรายได้ธุรกิจการงานทำมาหากิน แล้วมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำ จนนะสามารถที่จะวางรากฐานอนาคตข้างหน้าของตัวเองได้เป็นอย่างดีการเปลี่ยนแปลงของคุณนะคะการไปเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ธุรกิจการงานใหม่ ส่งผลทำให้ผู้คนรอบข้างสังคมรอบข้างหรือแม้กระทั่ง คนที่เขาพยายามที่จะแข่งขันกับคุณเนี่ยเขารู้สึกว่าตัวของคุณเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถเป็นผู้ที่มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดเป็นนักวางแผนในการทำมาหากินในการสร้างรายได้หรือว่ามีประสบการณ์ในเรื่องของการทำธุรกิจการงานในด้านนั้นๆโดดเด่นเฉพาะด้านเฉพาะทางและเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจเพียรพยายามเคยผิดพลาดมาหลายครั้งเคยนะคะล้มเหลวมาก็หลายหน จึงเป็นผู้ที่สามารถที่จะให้คำแนะนำกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี นะคะมีบทเรียนมีประสบการณ์ชีวิตในอดีตเรื่องราวเหตุการณ์ที่มันเลวร้าย นะคะสอนให้ตัวของคุณเป็นคนที่ มีความมุมานะเพียรพยายามและอดทนนะจนประสบความสำเร็จ จึงนะเป็นผู้ที่บุคคลอื่นมองมาเห็นชีวิตของคุณการทำมาหากินในการสร้างรายได้ของคุณ มองว่าคุณเป็นไอดอลในชีวิตของเขาเลยทีเดียวเขาบอกว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่ มีประสบการณ์เยอะในอาชีพการงานนั้นๆเป็นผู้ที่มีความรู้มากมายเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ในสิ่งนั้นๆที่คุณทำและคุณสามารถที่จะ มอบ นะคะคำแนะนำหรือว่า คำสอนคำสั่งนะคะหรือว่าคือแบบเป็นคนจิตใจดีอ่ะสามารถที่จะให้คำแนะนำกับผู้อื่นได้มีจิตใจที่เมตตาเอื้อเฟื้อแบ่งปันผู้อื่นนะคะแล้วก็นะคะทำให้พวกเขามองเห็นอนาคตได้นะคะแม้จะมีใครบางคน ที่รู้สึกว่า เขาไม่สามารถอดทนทำได้เหมือนกับคุณ แต่เขาก็มองว่าคุณเนี่ยแหละนะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีสำหรับเขาเลยทีเดียว นี่คือพลังงานส่วนใหญ่ที่มองมาที่คุณ นะว่าคุณแบบเรียกว่า เป็นพลังงานของคนที่ไม่ล้มเลิกความตั้งใจ มีความเพียรพยายามมากๆนะคะ เรามาดูกันว่าคุณทำอะไรแล้วศัตรูต้องอึ้งทึ่ง จนล่าถอยยอมแพ้หันหลังให้กับคุณ นะถึงขนาดที่แบบว่าศัตรูไม่กล้าแข่งขันกับคุณเลย ศัตรูไม่กล้าแหย่มกับคุณเลยอารมณ์นี้นะคุณทำอะไรมาดูสิ พลังงานของคุณโดดเด่นอย่างไรคุณทำอะไรให้ศัตรูล่าถอยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการแนะนำก็ได้นะคะ มาดูกัน พลังงานในตัวของคุณ สิ่งที่คุณทำอาชีพที่คุณทำงานที่คุณทำการแสดงออกของคุณ ทำสิ่งใดให้ศัตรูล่าถอย The Devil นะคะเขาบอกว่า คุณก็มีด้าน dark side ของคุณเหมือนกันนะเวลาที่คุณโกรธเวลาที่คุณโมโหคุณจริงจังมากๆนะคะคุณแบบเรียกว่าฉะเต็มที่เลยอะพลังงาน The Devil คุณใช้เสน่ห์คุณใช้ความรู้ความสามารถคุณใช้ความฉลาด หรือว่าคุณใช้ในด้าน dark side ของคุณเนี่ยที่คุณปิดบังไว้อะ คุณไม่ได้เอาออกมาใช้พร่ำเพรื่อ แต่คุณเอาออกมาใช้เมื่อคุณเหลืออดเหลือทน นะคะสุดที่จะทนเจอคนอย่างเธออารมณ์นี้เลยคุณต้องควักออกมาชักดาบออกมานะคะดาบช้าไปปืนกลแล้วกันนะคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะซึ่งคุณแบบไม่เคยใช้กับใครนะ คุณชักดาบออกมาเลยฟาดฟันกับคนที่เข้ามาทำร้ายคุณอะ โดยที่แบบคุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าโอ้ฉันไม่ควรจะทำแบบนี้เลยแล้วมันแรงมากเวลาที่คุณชักดาบออกมาเนี่ยนะคะเรียกว่าพลัง power ในตัวของคุณเนี่ยทำให้ศัตรูแบบกลัว นะคะเสียใจ แล้วก็รู้สึกแบบเกรงใจด้วยนะคะ King of Swords พลังงานของผู้หญิงผู้ชายที่เด็ดเดี่ยวจริงจังมั่นคงเด็ดขาดซื่อตรงชัดเจนตรงไปตรงมายอมหักไม่ยอมงอนะคะคุณเคยเป็นผู้ให้แล้ว คุณเคยมอบสิ่งดีๆแล้วคุณเคยพูดนะเป็นคนอัธยาศัยดีอ่อนโยนอ่อนหวานน่ารัก นะจิตใจดีมีเมตตาแล้ว แต่เมื่อคนคนนั้นนะคะ ศัตรูของคุณเนี่ยไม่เห็นคุณค่าในความดีในความเมตตาของคุณคุณรู้สึกว่าอะถึงเวลาแล้ว ที่คุณจะต้องตัดสินใจ ชักดาบออกมาควัก นะปืนกลนะคะ M16 ออกมา <laughs> รัวยิงเลยนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจเนี่ยนะคะ ก่อนที่จะชักดาบออกมาโต้ปะทะ กับคนคนนั้นแสดงว่าคุณเหลืออดแล้วอะนะคะ มันสุดจะทนแล้ว ก็เลยชักออกมา คุณก็มีพลังงานของ The Emperor เป็นคนที่แบบเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะ เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย เป็นคนที่แบบกล้าควบคุมนะคะ หรือว่าแสดงออกอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบมันไม่ได้ดั่งใจอะ จริงๆแล้วด้านเนี้ยคุณไม่ได้ จะเอาออกมาใช้พร่ำเพรื่อหรือว่ามาใช้กับใครทุกๆคน เฉพาะบางคนเท่านั้น ที่คุณนำออกมาใช้ และคุณก็เชื่อมั่นว่า เมื่อคุณตัดสินใจที่จะนำออกมาใช้นำออกมาพูดแล้วเนี่ย คนคนนั้นน่ะ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตนะคะ The Wheel of Fortune นะคะ เรียกว่าเกลือจิ้มเกลือเลยทีเดียว นะ คนคนนั้นควรที่จะได้รับบทเรียนอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือแม้กระทั่ง คุณไปเจอพลังงานของคนที่แบบเหมือน เขาจะต้อง นะคะ มาในรูปแบบของการที่มาขอความช่วยเหลือจากคุณ แต่สิ่งที่คุณแนะนำไปมันคือด้านดีทั้งหมด แต่ในเมื่อเขามองไม่เห็นคุณค่าความดีในตัวของคุณเนี่ย เขาก็อาจจะต้องเจออะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ที่จักรวาลจัดสรรให้ บางทีเราแนะนำเราพูดเราบอก สิ่งดีๆไปเขาไม่เชื่อ นะ เขาคิดว่าเราโกหก เราไม่จริงใจ เราพูดไม่จริง The Wheel of Fortune ก็เลยปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตา นะคะ โชคชะตาเนี่ย มันขึ้นอยู่กับวิบากกรรม มันขึ้นอยู่กับผลของการกระทำของคนคนนั้นด้วย ในเมื่อคุณไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้ คุณก็ปล่อยให้เขาเจอวิบากกรรมของเขาไปเลย นี่คือพลังงานของคุณนะคะ คือเราไม่จำเป็นที่ต้องไปเสียเวลากับอะไรที่มันแบบ เรียกว่าเราก็ให้โอกาสแล้ว เราก็ให้นะสิ่งดีๆ ไปแล้ว แต่ในเมื่อเขาไม่เห็นความดีของเรา เราก็ไม่ควรที่จะเสียเวลา คุณทำสิ่งใดนะคะ คุณเป็นคนที่ใจเย็นรอได้นะคะ ในสิ่งที่คุณเพียรพยายามทำเนี่ย คือมันเหมือนกับว่าถ้าหาก กลุ่มสังคมเหล่านั้น คนเหล่านั้นที่อาจจะมองว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่าอดทนกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ ให้อภัยแล้วให้อภัยอีก นะคะ ในสิ่งที่เขาทำกับคุณเนี่ย เขาทำร้ายคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า กดขี่ข่มเหงคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ว่าจะเป็นคนที่รู้จัก หรือว่าไม่รู้จักก็ตาม เมื่อคุณเหมือนกับว่ายอมให้เขา ถึงขนาดยอมหันหลังให้แล้วนะคะ ยอมเสียเปรียบ ยอมให้เขาทำร้ายนะจิตใจของคุณ นะท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ตัวของคุณยอมรับอะนะคะยอมรับชะตากรรมยอมรับวิบากกรรม นะท้ายที่สุดแล้วคือเขายังก็ตามนะคะตามมาราวีคุณอีกนะตามมาข่มเหง ตามมาย่ำยีความรู้สึกของคุณอีกนะคะจะหนีไปอยู่ที่ไหนหรือว่าเจอเหตุการณ์ของลักษณะของคนเดิมๆ สังคมเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะกะจะไม่ให้คุณได้ผุดได้เกิดเลยอะนะ10 ดาบเนี่ยเหลือสุดจะทนแล้ว นะคะไม่ว่าจะหนีไปทำงานอยู่ที่ไหนนะจะไม่ว่าจะทำงานอะไร นะคะเราดีแล้วแต่เขายังตามมาเหยียบย่ำนะมาพูดซ้ำเติมคุณอีก ท้ายที่สุดแล้วคนเหล่านี้ เขาทำอะไรคุณไม่ได้ ยิ่งเขานะคะเหมือนกับเป็นการตอกเสาเข็ม พลังงานของคุณ นะคะเหมือนเป็นการสร้างตึกอะนะคะมันก็ต้องมีการฝังเสาเข็มตอกเสาเข็มลงไป ยิ่งตอกลึกมากเท่าไหร่นะคะฐานของความมั่นคงในชีวิตยิ่งมากขึ้นเท่านั้น คุณไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรเลย ยิ่งเขาตอกย้ำนะให้คุณ ได้เจอกับความเจ็บปวดมากเท่าไหร่คุณเป็นก้าวเหรียญแล้วนะคะพลังงานของคนที่สามารถเยียวยาความรู้สึกดูแลหัวใจตัวเองนะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ล้มกี่ครั้งก็ลุกขึ้นมาสู้ได้ได้รับกำลังแรงใจ นะเพียงจากตัวเองก็ได้จากคนที่อยู่รอบข้างก็ได้ คุณสามารถตัดขาดพลังงานที่แบบไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์ออกได้นะ พลังงานของคุณเป็นสุดยอดของ The Hierophant ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแลชี้แนะแนวทางจิตใจให้กับคุณแถมยัง นะคะให้คุณได้พบเจอกับครอบครัวที่ดี นะคะพลังงานจากคนในครอบครัว พลังงานจากคนที่รัก แล้วก็ซื่อสัตย์แล้วก็เมตตาคุณด้วยใจจริงปกป้องคุ้มครองดูแลคุณ ไม่ว่าคุณจะไปเริ่มธุรกิจการงาน ที่ไหนเจอลักษณะนะคะผู้คนรอบข้างสังคมรอบข้าง แบบใด คุณก็สามารถใช้ความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญ สิ่งที่คุณเรียนรู้มาประสบการณ์ที่คุณเรียนรู้มา ทำสิ่งใหม่ได้เสมอนะคะนี่คือสิ่งที่ศัตรูเห็นแล้วก็ทึ่งมากนะคะเพราะว่าความรู้ความสามารถที่คุณมี มันอาจจะมาจากประสบการณ์ก็ได้นะคะจิตใจ ของคุณที่มันเข้มแข็งทุกวันทุกวัน คุณสามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ โดยกำลังกายกำลังใจของคุณและบุคคลรอบข้าง นะที่คอยเสริมเติมให้กับคุณนะคะคุณอาจจะมีครอบครัวที่ดี นะคะแม้จะมีเพียงแค่พ่อหรือว่าแม่อย่างใดอย่างหนึ่งแต่บุคคลในครอบครัวของคุณ เป็นรากฐานที่ดีของความมั่นคงเนี่ยมีพ่อมีแม่มีลูกนะคะมีคนที่คอยอยู่เคียงข้างมีกำลังแรงใจที่คอยปกป้อง ไม่ให้พลังงานชั่วร้าย นะคะที่ไม่ซื่อสัตย์และไม่จริงใจคอยบั่นทอนคุณเนี่ย ไม่เข้ามาใกล้ นะคะ The World เนี่ยนะคะเป็นคนที่สามารถที่จะปกป้องตัวเองได้ จากนะรังสีอัลตรารังสี นะคะต่างๆมากมายความรักที่คุณมีต่อตัวเองนี่แหละ พลังงานของ Queen of Pentacles เนี่ยเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่รักตัวเองมากๆนะเป็นคนที่จิตใจมั่นคงเป็นคนที่แบบมั่นใจในตัวเองเป็นคนที่ คือแบบอยากได้ อยากมี นะเพื่อตัวเองและเพื่อคนในครอบครัว แต่งตัวดีมีความมั่นคงในชีวิต ทำมาหากิน นะด้วยความสุจริตใจนะคะแล้วก็รักตัวเองมากๆเลยอยากได้อะไรก็ซื้อให้ตัวเองนะนี่แหละคือคนที่เขา เห็นคุณค่าในตัวเองพลังงานของคุณและคุณก็สามารถที่จะนำสิ่งต่างๆที่คุณหามาได้เนี่ย มาดูแลคนในครอบครัวของคุณหรือว่า สิ่งที่คุณเหมือนกับ มีเป้าหมายก็คือการที่ถ้าหากคุณได้มีทุกสิ่งทุกอย่าง นะมีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติเข้าของคุณจะสามารถทำให้ชีวิตครอบครัวคุณมีความสุข นี่คือสิ่งที่เป็น แรงผลักดันในการที่ทำให้คุณสร้างความมั่นคงในด้านของจิตใจ นะคะแล้วทำให้ศัตรูอึ้ง อึ้งมาก แม้ว่าพลังงานของศัตรูของคุณจะเป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนเขามีความพร้อมนะ เหมือนเขามีทุกสิ่งทุกอย่างอะเขามีบ้านเขามีรถเขามีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดูดีกว่าคุณแต่นะคะพลังงานของเขาก็มีครอบครัวของเขาแหละ แต่พลังงานเขาเป็นเจ็ดดาบ เป็นคนที่ไม่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ไม่ยินดีกับสิ่งตัวเองมี อาจจะมีสามี นะคะแต่ว่าไม่มีความสุขก็ได้เขาไม่เติมเต็มกันและกันอันนั้นมันเรื่องของเขา นะแต่คนเจ็ดดาบเนี่ยคือแบบภายนอกก็ดูแบบดูดีมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินเงินทองมีสามีมีภรรยามีลูก มีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมกันกับคุณแต่ชีวิตของเขาไม่มีความสุขนะสามดาบ ภายในอ่ะ จิตใจภายในความริษยา ความไม่เต็ม ของหัวใจของเขา ความเรียกร้องหาแต่ความยุติธรรมให้กับตัวเองความเรียกร้องความโหยหาความขาด ภายในของเขาเนี่ยมันตีกันมันสับสน นะมันทำให้ชีวิตของเขาไม่มีความสุขทั้งๆที่เขาอาจจะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีมีทรัพย์สมบัติเงินทอง มากกว่าคุณด้วยซ้ำไปเขาไม่จำเป็นจะต้องดิ้นรนเท่าคุณด้วยซ้ำไป แต่เขากลับรู้สึกว่าเขาขาดนะคะเห็นไหมไพ่เดอะซันออกมานะเขามีสังคมเขามีเพื่อน แต่สังคมที่เขาอยู่ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง สังคมที่ไม่น่าไว้ใจ แต่เขาไม่เติมเต็มตัวเองอ่ะคือเขาแคร์คนอื่น เขาแคร์สายตาคนอื่นเขาสร้างภาพลักษณ์ให้กับตัวเอง เขาไม่พอใจ เขาเติมเต็มให้กับตัวเองตลอดเวลาขาดตลอดเวลานี่คือสิ่งที่เขาไม่เหมือนคุณนะคะ เป็นคนที่แบบรู้สึกว่าขาดอะแต่ทั้งๆที่มี นะคะ ไม่รู้เขาเอาอะไรมาตัดสิน คือต้องคนคนนี้นะคะต้องรู้จักไปนั่งสมาธิ นะคะต้องรู้จักปล่อยวาง ต้องรู้จักเป็นผู้ให้ นะคะคือมีแล้วแต่อาจจะเป็นคนที่แบบขี้เหนียวหรือว่าแบบคือเป็นคนที่ไม่มีน้ำจิตน้ำใจต่อคนอื่นจริงๆอ่ะโดยแท้จริงอ่ะอาจจะเลือกให้ก็ได้นะเป็นคนที่แบบ เหมือนเขามีแต่เขาเลือกให้อ่ะเลือกคบ นะคะ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าคือเขาก็อาจจะไม่มีสังคมที่ เรียกว่า เหมือนชื่นชมเขาโดยแท้จริง ซึ่งตัวของคุณเนี่ยต่างจากเขามากคุณอาจจะเป็นผู้ให้ให้ทุกคนนั่นแหละ แม้กระทั่งศัตรูของคุณคุณก็ยังให้ นะคะคุณให้โดยไม่เกี่ยงเลยว่าเขาจะสนิทกับคุณหรือว่าไม่สนิทกับคุณ นี่คือพลังงานของคุณที่มันเหนือกว่าเขามากๆนะคะ การเติมเต็มหัวใจของตัวเองเนี่ยนะคะ เราคือแบบเหมือนมูลนิธิอะนะคะที่เราไปช่วยเหลือคนเราไม่รู้หรอกว่าคนคนนี้คนที่จมอยู่ใต้ตึกใต้ปรักหักพังเนี่ยเขาอาจจะไปแบบ ข่มขืนนะคนอื่นหรือว่าไปเป็นโจรปล้นชิงคนอื่นแต่เมื่อเขาประสบอุบัติเหตุ มูลนิธิปอเต็กตึงก็ต้องไปค้นหาศพของเขาขึ้นมาไปช่วยตามหาชีวิตเขาขึ้นมา ชีวิตของคนคนหนึ่ง แม้เขาจะเคยทำไม่ดีทำชั่ว นะคะ แต่คนที่เขาเป็นคนดีโดยเนื้อแท้เขาไม่เกี่ยงหรอกว่าคนคนนี้มีประวัติเสียอะไรเป็นคนชั่วทำอะไรมาเป็นโจรปล้นชิงวิ่งราวใครมาไม่สน แต่คนคนนี้จิตใจเขาแตกต่างจากคุณเขาเลือกปฏิบัติ นะคะเขาเลือกที่จะแบบ อาจจะเป็นการที่เหมือนเกลียดชัง นะคะใครบางคนอาจจะเคยถูกทำร้ายมาหรือว่าเคยแบบไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจใคร นะนี่คือสิ่งที่เขาทำให้ชีวิตของเขาเนี่ย เหมือนไม่ยินดีกับชีวิตของคนอื่นนะคะชีวิตที่ขาดตลอดเวลาชีวิตที่เลือกนะคะเลือก แบบ เลือกเป็นผู้ให้อ่ะนะคะบางทีก็อาจจะไม่ให้เลยก็ได้นะ และคุณอึ้ง นะคะ ศัตรูต้องอึ้งเมื่อคุณเป็นคนจิตใจดี และทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ นะคะความรักความเมตตาที่คุณมี Queen of Cup เนี่ย นะวาจาดีพูดจาไพเราะอ่อนหวานอ่อนโยนเป็นพลังงานของคนที่มีจิตใจดีมีเมตตาเป็นผู้ให้ช่วยเหลือและแบ่งปันแม้กระทั่งตัวเองอะ ล้มเหลวผิดพลาดมาแล้วนะอาจจะถูกทำร้าย นะถูกกลั่นแกล้งจนแบบจะต้องหนีหัวซุกหัวซุนนะคะต้องมาแบบอยู่แบบสันโดษ นะต้องเป็นผู้แบบ เรียกว่าอยู่ในพื้นที่นะคะรักความสงบรักความสงบรักความสันโดษ นะคะเรียกว่าปลีกวิเวกเมื่อเจอเหตุการณ์ร้ายๆ เวลาที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะมีแต่คนอิจฉา มีแต่คนกลั่นแกล้ง นะมีแต่คนคิดร้ายด้วย แต่เวลาที่แบบลำบากอ่ะไม่เคยมีใครมาช่วยเหลือ ไม่เคยมีใครมาเห็นอกเห็นใจเห็นไหมนะคะคือแบบพอประสบความสำเร็จเนี่ยอิจฉากันจังเลย นะพอมีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัตินะโพสต์ความสำเร็จเนี่ย ไม่เคยมีใครมายินดีประสบความสำเร็จด้วย นะคะไม่มีเพื่อนที่จริงใจ มีแต่คนที่จะคอยทิ่มแทงหักหลัง นะคะมีแต่คนที่แบบจะคอยเหยียบย่ำซ้ำเติมเวลาล้ม นี่คือพลังงานของคุณซึ่งคุณเนี่ย เหมือนเจอสิ่งนี้มาแล้วคุณยอมรับได้นะคะคุณไม่ได้สนใจอ่ะ ฉันจะไม่มีกินหรือว่าไม่มีกินฉันจะประสบความสำเร็จฉันไม่แคร์ ฉันอยากโพสฉันก็โพสฉันอยากบอกฉันก็บอก นะใครจะไม่ช่วยเหลือฉันใครจะไม่ชื่นชมฉันฉันไม่เป็นไร นี่คือสิ่งที่ฉันทำแล้วฉันภูมิใจ นะครับคุณจะ มักที่จะได้รับปาฏิหาริย์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอ เวลาที่คุณลำบากไม่มีใครช่วยเหลือคุณหรอก ถ้าหากคุณนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครูบาอาจารย์ที่ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณเสมอ นี่คือสิ่งที่ศัตรูอึ้งมากนะคะ ซึ่งเขามองเห็นนะว่าคุณเนี่ยไม่ได้มีใครช่วยเหลือคุณหรอกคุณลำบากจริงๆแต่คุณก็ผ่านมันไปได้ The Magician คุณฉลาดคุณเรียนรู้คุณรอบรู้คุณเอาตัวเองรอดได้ และคุณทำไรทำให้ศัตรูอึ้ง ความที่แบบคุณมีความสุขกับทุกๆวันไง คุณเชื่อว่าคุณมีความสุข คุณเชื่อว่า สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันคือความดีนะคะคุณได้รับความรักความเมตตาจากบุญกุศลจากสิ่งที่คุณทำมันจะสะท้อนย้อนกลับมาหาคุณแน่ๆความสำเร็จนะเพื่อนฝูงชื่อเสียงนะคะสิ่งดีๆมันจะตอบแทนกลับคืนมาหาคุณเสมอ โดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องลำบากนะคุณจงเชื่อมั่นในความดีที่คุณมีเถอะ นะนี่คือสิ่งที่ศัตรูเห็นว่า คุณอะไม่ได้แคร์สังคมอดีตเก่านะ สังคมเก่าเพื่อนเก่านะใครจะคิดร้ายใครจะอิจฉาใครจะดูถูกเหยียดหยามคุณคุณไม่สนนะไม่แคร์ สังคมใหม่ต้อนรับฉันเพื่อนใหม่ต้อนรับฉัน ฉันไม่ได้สนใจว่าใครจะมาชื่นชมหรือว่าเหยียบย่ำซ้ำเติมฉันแต่สิ่งที่ฉันทำฉันทำเพื่อตัวเอง ใครจะมายินดีกับฉันก็มานะคะนี่คือสิ่งที่คุณแบบรักตัวเองมากๆหวงแหนความรู้สึกของตัวเองหวงแหนพื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง นะคะที่ศัตรูเห็นแล้วอึ้ง ไม่แคร์นะคะเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณมีและทำให้ศัตรูต้องอึ้ง แล้วก็อาจจะ รู้สึกว่าทำอะไรคุณไม่ได้ นะ ก็เป็นพลังงานที่โดดเด่นมากๆในวันนี้ใครเจอคลิปนี้ กดรับเอาพลังงานด้วยนะคะขอดูข้อความจากศัตรูหน่อยเขาอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรกับคุณ ขอถอดมาเป็นคำพูดนะคะ ศัตรูอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรกับคุณสี่ดาบ in reverse เขาบอกว่าตัวของเขาเนี่ย เวลาที่เห็น คนอื่นๆหรือแม้กระทั่งชีวิตของคุณประสบความสำเร็จ ด้วยความมุ่งมั่นด้วยความตั้งใจแล้วเขาไม่ได้ทำอะไรเลย เขารู้สึกอาย เขารู้สึกว่าตัวของเขาเนี่ยอิจฉาคุณจังเลย อิจฉาที่คุณกล้าหาญ อิจฉาที่คุณขยันอิจฉาที่คุณแบบไขว่คว้าหาความรู้เรียนรู้มีประสบการณ์ อิจฉาที่คุณนะคะคือเจ็บปวดเสียใจเครียดแต่คุณก็ผ่านมันไปได้เห็นไหม อิจฉาที่คุณดูมีอนาคตมากกว่าเขาอีก อิจฉาที่เขาไม่กล้าทำอะไรเลยแข่งขันกันกับคุณ ทั้งที่เขา มีมากกว่าคุณด้วยซ้ำ หรือว่ามีเหมือนคุณแต่เขาก็ยังไม่กล้าพอที่จะทำอะไรเลยเหมือนคิดอยู่แต่ไม่ทำอ่ะเหมือนอยากจะ take action แต่ไม่ทำนะคะนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะพูดนะคะเขารู้สึกอิจฉาคุณนะ ที่คุณกล้ามากกว่าเขาที่คุณมีความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวความขยันและความอดทน มากกว่าเขา นะคะนี่คือคำชมจากศัตรูของคุณนะคะ ฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ